สวัสดีครับ <coughs> เจอกันกับพี่ยูอีกแล้วนะครับนี่ต่อนกกระทาเนี่ยหมายทำเล นี่นะครับ ครับเราไปชมกัน ได้ยินเสียงเหมือนติดนะ ถ้าติดก็แสดงว่าดิ้นแรงจัด นี่เสียงนกต่อนะ ขณะนี้บ่ายสามนะครับ แต่ยังเล่นได้อยู่ เดี๋ยวเราไปชมกันนะนกต่อจะดิ้นหน่อยเพราะเป็นนกใหม่นะ นี่ครับ ปิดผ้าก่อนนะครับ แล้วก็ไปเดินดู ผมใส่ห่างจากนกต่อประมาณ กับยี่สิบเมตรนะครับ แต่เสียงนกป่ามันเงียบไป ใส่หลังฝนนะครับ นี่ครับใส่ตามร่องมันเลย หนูหูแว่วหรือเปล่าไม่รู้นะ นู่นนะตะข่ายตกเรียบร้อยครับผม เรียบร้อย อย่างนี้นะครับ ตะพายสวยนะครับ ตูดไม่ลาย <coughs> ครับนกรุ่นๆนะครับ ครับ เดือยสวยๆ โอเคครับปักกดติดตาม ปิยุด้วยนะครับ นี่ครับทรงสวยๆเลย นี่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ